สวัสดีครับอยู่กับผมเด็กชายเตชวัฒน์สกลธากรเลขที่ 18 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/5 โรงเรียนอนุบาลสกลนคร วันนี้เราจะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์กันนะครับ เรื่องทะเลทรายเดือด เรามีอุปกรณ์ดังนี้ครับ 1. น้ำส้มสายชูมีฤทธิ์เป็นกรด 2. เบกกิ้งโซดาหรือโซเดียมไบคาร์บอเนตมีฤทธิ์เป็นด่าง 3. สีผสมอาหารครับ 5. ถ้วยตวงครับ 6. ช้อนโต๊ะครับ 7. ดรอปเปอร์หรือที่หยดสารครับ 8. ตะเกียบครับ 9. ภาชนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ให้เราเทเบกกิ้งโซดาลงไปภาชนะที่เราเตรียมไว้ครับ แล้วใช้ช้อนโต๊ะ ตัก 5 ช้อนโต๊ะครับ ช้อนที่ 1 ครับ ช้อนที่ 2 ครับ ช้อนที่ 3 ครับ ช้อนที่ 4 ครับ ช้อนที่ 5 ครับ ขั้นตอนที่ 2 นะครับ เราผสมสีอาหารกับน้ำส้มสายชูนะครับ เทน้ำส้มสายชูลงไปในถ้วยตวง 40 มิลลิลิตรครับ ขั้นตอนที่ 3 ครับ หยดสีผสมอาหารครับลงไปในน้ำส้มสายชู 5 หยดครับ หยดที่ 1 ครับหยดที่ 2 ครับหยดที่ 3 ครับหยดที่ 4 ครับหยดที่ 5 ครับ ขั้นตอนที่ 4 ให้เราคนให้เข้ากันครับ ขั้นตอนที่ 5 ที่เรา หยดสีผสมอาหารที่เราผสมกับน้ำส้มสายชูลงไปในเบกกิ้งโซดาครับ เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าทำไมมีฟองก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เกิดขึ้น เพราะอะไรเราไปรับชมกันเลยครับ เพราะว่าเราหยดน้ำส้มสายชูลงไปในเบกกิ้งโซดาทำให้เกิดฟองก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เกิดขึ้น แบบนี้ครับ และเมื่อเวลาผ่านไปทำให้ฟองก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ระเหยและเหลือเพียงแค่เบกกิ้งโซดาที่มีรูพรุนแบบนี้ครับ วันนี้ผมขอสรุปการทดลองเลยนะครับ ว่าเราหยดน้ำส้มสายชูลงไปในเบกกิ้งโซดาทำให้เกิดฟองก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นแบบนี้ครับ และเมื่อเวลาผ่านไปฟองก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะระเหยและเหลือแค่เบกกิ้งโซดาที่มีรูพรุนแบบนี้ครับ ดังนั้นผมเด็กชายเตชวัฒน์ สุกธนากร เลขที่ 18 ชั้นประถมศึกษาปีที่4/5 โรงเรียนอนุบาลสกลนคร ขอจบการนำเสนอ การทดลองวิทยาศาสตร์เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ